กองทัพอากาศไทยจะเลือกเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่แบบไหนระหว่าง F-16Block70 Gripen EF และ KF-21 มีการพูดถึงกันอย่างมากสำหรับเครื่องบินขับไล่ 3 แบบ คือ F-16Block70 Gripen EF และ KF-21 ว่ามีโอกาสสูงที่กองทัพอากาศไทยจะเลือก1ใน 3 แบบนี้มาทดแทน F-16ADF ที่กำลังจะปลดประจำการ เพื่อให้สามารถคงประสิทธิภาพของกำลังรบทางอากาศไว้ได้ ผมจึงขอนำเสนอข้อมูลคร่าวๆ ของว่าที่เครื่องบินขับไล่ใหม่ของกองทัพอากาศไทยให้ทุกท่านได้รับชมครับ ขอเริ่มที่ F-16Block70 กันก่อนนะครับ ปัจจุบัน F-16Block70 มีราคาประมาณ 60 ล้านเหรียญสหรัฐ เป็นราคาที่เบากว่าอีก 2 แบบที่จะพูดถึง เป็นเครื่องบินที่ใช้โครงสร้างแบบเดียวกับรุ่นเก่าๆ เพียงแต่มีการอัปเกรดระบบและอุปกรณ์ต่างๆ ของเครื่องบินให้มีความทันสมัย F-16Block70 เป็นเครื่องบินที่นั่งเดี่ยว 1 เครื่องยนต์ โดยใช้เครื่องยนต์ F110 GE 129 ทำความเร็วสูงสุด 2 มัคด้วยความยาว 15.027 เมตร ปีกกว้าง 9.449 เมตร สูง 5.090 เมตร น้ำหนักเครื่องเปล่า 9,210 กิโลกรัม ใช้เรดาร์ APG 83 มีการเพิ่มอายุการใช้งานให้นานขึ้นอีก 50% เป็น 12,000 ชั่วโมงบิน จุดเด่นของ F-16Block70 คือกองทัพอากาศไทยมีความคุ้นเคยอยู่แล้ว ไม่ต้องลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเพิ่มเติมมากมาย เพียงแค่ต้องรอรับมอบนานหลายปีกว่าจะได้ใช้ แบบที่ 2 คือ Gripen EF มีราคาค่าตัวประมาณ 85 ล้านเหรียญสหรัฐ ถูกพัฒนามาจากรุ่น Gripen NG ใช้เครื่องยนต์ตัวใหม่ และเพิ่มความจุของถังเชื้อเพลิง สามารถบินได้ไกลขึ้น ระบบควบคุมการบินขั้นสูง มีทั้งแบบที่นั่งเดี่ยวและ 2 ที่นั่ง ใช้เครื่องยนต์ F414 GE 39E จำนวน 1 เครื่อง ทำความเร็วสูงสุด 2 มัค ขนาดลำตัวความยาว 15.2 เมตร ปีกกว้าง 8.6 เมตร สูง 4.5 เมตร น้ำหนักเครื่องเปล่า 8,000 กิโลกรัม ใช้เรดาร์ PS 05A Raven ข้อดีของ Gripen EF คือกองทัพอากาศไทยมีใช้ Gripen CD มาก่อนแล้ว แม้ระบบของ 2 รุ่นนี้จะแตกต่างกัน แต่ก็คงจะใช้เวลาปรับตัวไม่มาก อีกอย่างคือ Saab บริษัทผู้ผลิต น่าจะมีของแถมแบบจุกๆ ระบบที่ให้มาก็ไม่มีกั๊ก จะใช้งานก็คล่องตัวไม่ต้องรอขออนุญาต สุดท้ายที่จะพูดถึงก็คือ KF-21 Boramae ของเกาหลีใต้ ปัจจุบันยังไม่มีการผลิตออกมาใช้งาน อยู่ระหว่างการทดสอบ ตามแผนน่าจะเสร็จสิ้นในปี 2569 จึงจะสามารถเปิดสายการผลิตได้ หากไม่เจอปัญหาระหว่างการทดสอบ ราคาที่คาดว่าจะเป็นค่าตัวของรุ่นนี้คือ 80 ล้านเหรียญสหรัฐ การวิจัยและพัฒนาโดยใช้แนวคิดการพรางตัวที่ดีกว่าเครื่องบินรบยุคที่ 4 แต่ไม่สามารถเก็บอาวุธภายในลำตัวได้เหมือนเครื่องบินรบยุคที่ 5 มีทั้งแบบที่นั่งเดี่ยวและ 2 ที่นั่ง ใช้เครื่องยนต์ F414 GE 400K 2 เครื่องยนต์ ทำความเร็วสูงสุด 1.81 มัค ขนาดลำตัวของเครื่องบินจะมีความใหญ่ที่สุดด้วยขนาดความยาว 16.9 เมตร ปีกกว้าง 11.2 เมตร สูง 4.7 เมตร น้ำหนัก 11,800 กิโลกรัม ระบบเรดาร์ AESA คงไม่ต้องพูดถึงจุดเด่นจุดด้อยของเครื่องบินรบรุ่นนี้นะครับ เพราะจนกว่าจะมีการเปิดสายการผลิตในปี 2569 หากกองทัพอากาศไทยพิจารณาเลือกรุ่นนี้ก็คงจะมีความเชื่อมั่นมาก หรือไม่ก็โดนป้ายยามาแน่นอนครับ จนกว่าจะมีการผลิตเข้าประจำการในกองทัพอากาศเกาหลีใต้จริงๆก่อน เราค่อยมาว่ากันอีกครั้งนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆ แค่พอทำให้มองภาพออกว่า แต่ละแบบมีความน่าสนใจอย่างไร การเลือกซื้อก็คงต้องรอยืนยันจากกองทัพอากาศไทย อาจจะไม่ใช่ทั้ง 3 แบบที่พูดถึงก็ได้นะครับ สถานการณ์โลกเปลี่ยนทุกวัน มีผลต่อการจัดซื้อจัดหาพอสมควร ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม คลิปนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ